ครับพบกับช่องแมงทับปู ชาแนล นะครับ เมื่อกี้ก็มีคนมาเคาะประตูใน เอฟ ซี ป้ายายจำลองนะครับ ยายจำลองเกิดอะไรขึ้นเนาะ เราไปชมกันนะครับ เห็นแววว่าโทรศัพท์หาย โทรศัพท์แกหายนะครับ เจอหรือยัง หมาก็เห่า มืดหมด มาด้านนี้เนาะ เจ๊เห่า เจอไหมนะครับ เจ๊ เจอไหมยาย
แต่ว่าพี่แดงโทรก็ติดอยู่ค่ะมันบ่เห็นโทรศัพท์
อืม ยายไว้ไหน
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
มีคนรับเหรอ
มีคนรับ
ฮะ
ฮัลโหลมีคนรับ
มีคนรับ
อี
ฮัลโหล
เตี้ย
ฮะ ฮะ เอ้า
เอาแล้ว
โทรศัพท์ใครคะ
เขาบอกเห็นแล้ว
อยู่เฉลย
อยู่ไหน
กล้องอะไร
เห็นแล้วปิด อืมยายอยู่นู่นยายก็งงไปเอง
อ๋อ ไม้ก็ไปไปค้นหาบนแล้วมันบ่เห็น
เหรอ
อืม เจอแล้วนะครับ
บักเลสงสัยบักเลเอาไปเล่นแล้วมันบ่กล้าบอกยาย
อืม
โอเคโอเค
เจอที่ไหนยาย
ที่บ้าน
ที่บ้านเนาะ
เออ
โอ
ก็ก็ตอน้นั้นนะในกล้องที่ค่อยแต่งตัวนี่ค่อยก็ค้นหาหมดแล้ว
อืม
ถ้าหาอยู่นี่
บักเลนะมันเอาไปเล่นแต่ค่อยไปถามว่าเล
หาอยู่นี่ทั้งคืนก็ไม่เจอหรอก
อืม
เล่โทรศัพท์ยายเห็น
อืม
คุณอาทิตย์เนี่ยคุณแอด
ไหม ไม่เห็นมันว่ะ
อืม
แสดงว่าค่อยมาแล้วมันเอาออกมา
มินแอดมิน หน้า
มัน
อืม
พา
ไร้กาจด้วยบักเล
อ๋อ
ไร้กาดเลยเหรอยายก็ไปว่าเขาด้วย
เจอแล้วนะฮะก็โทรไปเมื่อกี้ เมื่อกี้นะ
ก็รู้แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยว่าแน่นอน
อืม
เพราะว่าค่อยไปถามอาเล่โทรศัพท์มา
อืม
ตอนตอนที่ยายออกมานะยายไม่ได้เอามาพี่แดงเลย
อืม
ค่ะคุณอาทิตย์
มันกลัวยายให้เด้
เจอแล้วเจอแล้ว
อืม
เจอแล้วค่ะอยู่บ้าน
ก็ตกใจหมดเนาะ ใครมาเคาะประตู เดี๋ยวมัน
เออ
<laughs>
มึงว่าผู้สาวเงี้ย
ไม่นะ
มึงเงือดไหล
<laughs>
พี่แดง ยายไปเคาะห้องมันมันนึกว่าผู้สาวมันรีบออกมาเปิดทันที
เปล่า
โอ้โหตกใจเลย
เอ
ผมตกใจ้ไง
ย
เออ ยายจะตามหาอะไร หาโทรศัพท์นี่เองนะครับ นะฮะ
โอ้เคยคุณเคยเนาะคุณเคยมาเคาะห้องเนาะ
ไม่มี
อ่า
<laughs> หาเรื่องไงเบงตะพู
<laughs> อ่า ยายก็กลับแล้วนะครับ เจอแล้วเนาะโทรศัพท์เนาะนะครับ
เนาะพี่แดงเนาะ
อืม
พรุ่งนี้ไปหาหมอใช่ไหม
อ่าหาหมอ
ไปกับใคร
ไม่รู้มันมอไซค์ไป
ฮะ
มอไซค์ไป
ไปหาที่ไหนเตางอย
โรง กกตูมไออะไรอะโรงพยาบาลนู่นน่ะ
สกลคุณนะ
อ่า
ที่บุไปเตางอย
เนี่ยเออเตางอยเตางอยอ๋อโอเคฮะสำหรับคลิปนี้สั้นๆเนาะสำหรับ
โอ้ แดง
สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ฝากกดติด ลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่องแมงทับภู ชาแนลครับ
ยายยายจำลองมาเคาะห้อง มาเคาะห้องว่าเจอโทรศัพท์ในห้อง ตอนนี้ก็เจอแล้วนะอยู่บ้านอยู่บ้านยายนี่แหละ